สวัสดีครับพี่น้องเฮานะครับชาวทุ่งยางสว่างนะครับ วิถีไทยวิถีทำเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮานะครับมา นี่แหละมาเบิ่งฟาร์มควายนะครับของคุณวิชัยเนาะนะครับ พอดีมันเป็นควายงามของบ้านกล้วยนะครับ ก็เลย อยากมาถ่ายทอดนะครับ เก็บไว้ ให้พี่น้องเฮาได้ชมกันนะครับ เป็นควายนะครับ กลุ่มของอนุรักษ์ควายไทยของเฮาเนาะ นะครับ และพัฒนาควายไทยของเฮานี่ครับลอง ปรับปรุงสายพันธุ์มานะครับถือว่าต้นนี้ก็งามนะครับ ก็เลย ลองถ่าย ลง YouTube นะครับไว้เบิ่งนะครับ ก็มีลูกนะครับสามแม่กับสามลูกพอดีนะครับ ลูกก็หน้าตาดีนะครับอ้วนอ้วนสมบูรณ์นะครับ ควายของนี้นะครับงามนะครับ การเฮ็ดคอกนะครับเฮ็ดคอกกับเฮ็ดคอกแบบประหยัดเนาะ นะครับก็ใส่ไม้ยูคานี่แหละนะครับ เฮ็ดคอกแบบประหยัดนะครับการเลี้ยง ควายในวิถีชาวบ้านนะครับ วิถี ท้องทุ่งยางสว่างนะครับ ตอนนี้ก็มีควายงัวควายหลากหลายนะครับ เบิ่งน้องๆนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับช่วงนี้ พื้นที่นี่ครับความสวยงามนะครับก็อยากให้พี่น้องเบิ่ง เขานะครับ เป็นควายตู้นะครับควายตู้ อันนี้เป็นแม่ควายตู้นะครับนี่เป็นลูกสาวอันนี้เป็นแม่นะครับ ได้ลูกหลายโตแล้วนะครับ มีลูกมีหลานหลายแล้วเนาะนะครับ อันไหนครับพี่น้องเขาควาย แม่ลูกนะครับ ทนที่เห็นน้องๆทั้งนั้นก็คือเป็นลูกของซุ้มนี้นะครับ ทั้งลูกทั้งหลานนะครับ งามบ่พี่น้อง รูปร่างใหญ่ครับ แต่เขาตู่นะครับ แต่ก็ใส่ได้โครงสร้างดีนะครับ อันต้านที่บอกนะครับเฮ็ดคอกแบบประหยัดนะครับ ใส่พื้นที่ นะครับคอกกับแบบประหยัดใส่ยูคานะครับต้นไม้ นะครับ พื้นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเพิ่นเนาะ นะครับก็มีปลูกมีให้ยุงให้หญ้าให้มันนะครับ มันงามนะครับเก็บไว้นะครับ เด็กๆทั้งนั้นนะครับ รูปร่างใหญ่ดีครับผม ทริปนี้ขอพบกับพี่กับน้องนะครับ ไว้เพียงสำนีนะครับผม สวัสดีครับ